ทายนิสัยตัวเองจากการยิ้ม ใครยิ้มแบบไหนและจะตรงไหมเรามาดูกัน ยิ้มกว้างเปิดเผย การยิ้มที่สามารถมองเห็นฟันของคนยิ้มได้อย่างชัดเจน นิสัยใจคอของคนที่มีกิริยาอาการยิ้มแบบนี้ บ่งบอกถึงการเป็นคนกระตือรือร้นอยู่เสมอ ทั้งยังเป็นคนที่ชอบแสดงออกเอามากๆ หากได้รับการมอบหมายให้ทำการใดๆในกลุ่มคนจำนวนมากก็จะสามารถทำได้ดี โดยไม่มีอาการเก้อเขินหรือเอียงอายใดๆทั้งสิ้น และยังคบหากับคนทั่วไปได้โดยง่าย นอกจากนี้ ยังเป็นคนที่ชื่นชอบการแต่งตัวมาก มักเสียเงินไปกับเรื่องนี้ทีละมากๆโดยไม่เสียดายเลย ยิ้มเม้มปาก การยิ้มลักษณะนี้จะไม่เห็นฟันของคนยิ้มมีเพียงรูปปากที่แย้มออกเท่านั้น ที่บอกว่าเขากำลังยิ้มอยู่ สำหรับอุปนิสัยของคนที่มีการยิ้มแบบนี้นั้น ออกจะเป็นคนที่มีการระมัดระวังตัวสูงอยู่สักหน่อย แถมยังมีโลกส่วนตัวมากๆอีกด้วยชอบที่จะอยู่คนเดียวมากกว่าจึงมีน้อยคนที่จะสามารถเข้าหา จนถึงขั้นสนิทสนมด้วยได้นอกจากนี้ยังมีความที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง รักสันโดษ ชอบใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติอย่างเช่นชนบทมากกว่าในเมืองใหญ่ ยิ้มปุ๊บปั๊บคนที่มีลักษณะการยิ้มแบบเร็วๆแล้วหุบยิ้มเสียจะว่าไปก็คือการยิ้มที่ไม่ได้ออกมาจากใจจริงสักเท่าไหร่ แต่เป็นการยิ้มตามมารยาทมากกว่า ส่วนลักษณะนิสัยของคนที่มีการยิ้มเช่นนี้ บ่งบอกถึงการเป็นคนที่มีพลัง กระฉับกระเฉงอยู่ตลอดเวลาและจะตื่นเต้นได้ง่ายกับสิ่งเร้าใจที่แปลกๆใหม่ๆแต่ในขณะเดียวกัน ก็จะเป็นคนที่สับสนได้ง่ายกับสิ่งที่คลุมเครือ เพราะจะเป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อน และชอบในความชัดเจนมากกว่ายิ้มยั่วยวน ยิ้มยั่วยวน ยิ้มแบบยั่วยวนนั้นส่วนใหญ่มักจะเห็นในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย โดยเฉพาะในนิตยสารแฟชั่นต่างๆ แต่รอยยิ้มของเหล่านางแบบนั้นอาจเสแสร้งทำขึ้นมาเพื่อความเหมาะสมกับท่าทางและเสื้อผ้า แต่ทว่าสำหรับคนที่มีรอยยิ้มเช่นนี้อย่างแท้จริงนั้น นิสัยมักจะเป็นคนที่ชอบจนถึงกับขั้นหลงไหลในเรื่องความรักเป็นพิเศษ และยังชอบเพ้อฝันกับเรื่องสวยๆงามๆ มากกว่าที่จะสนใจความเป็นจริงของชีวิตจึงมักมีความสามารถสูงในเรื่องเกี่ยวกับความสวยงามหรือศิลปะ ยิ้มมุมปาก ลักษณะการยิ้มที่เป็นเพียงแค่กระตุกมุมปากเสียหน่อย เหมือนไม่ค่อยเต็มใจจะยิ้มสักเท่าไหร่นั้น บ่งบอกถึงอุปนิสัยที่เป็นคนค่อนข้างเข้าใจยากทีเดียว เพราะมักจะมีความซับซ้อนในตัวเองสูง อารมณ์แปรเปลี่ยนรวดเร็วแต่ว่าก็จะเป็นคนที่มีความคิดลึกซึ้งคมคาย เพียงแต่อาจแปลกและแตกต่างจากคนทั่วไปมากจนบางทีคนอื่นถึงกับตามไม่ทันนอกจากนี้ ยังมีความสามารถในการเป็นนักจิตวิทยาที่พูดจาปลุกเร้าผู้คนจำนวนมากได้ไม่ยากเลย ยิ้มตาหยีสำหรับคนที่เวลายิ้มแล้วตามักจะหยีหรือย่นนั้นบ่งบอกถึงนิสัยของการเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเอามากๆ เพราะถึงแม้จะตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายอย่างไร ก็จะสามารถหัวเราะได้อย่างน่าแปลกใจทีเดียว นอกจากนี้ ยังบ่งบอกถึงการเป็นบุคคลที่มีอารมณ์ขันชอบทำให้คนรอบข้างยิ้มแย้มอยู่เสมอ และยังเป็นคนที่สามารถนำประสบการณ์ของตนมาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้อย่างมีคุณค่าแทบทุกเรื่อง เรียกว่าไม่มีวันเสียละที่จะปล่อยให้ประสบการณ์ไร้ประโยชน์ ยิ้มเยือกเย็น สำหรับบุคคลที่มีรอยยิ้มเยือกเย็นนี้คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากหรอกนะเพราะเพียงแค่ยิ้มออกไป คนที่มองรู้สึกได้ไม่ยากถึงความเย็นจากรอยยิ้มนั้นส่วนอุปนิสัยของคนที่มีรอยยิ้มเช่นนี้ ก็มักจะเป็นคนที่มีบุคลิกน่าเชื่อถือและไว้วางใจให้เห็นเป็นอันดับแรกแต่ลึกๆลงไปข้างใน จะเป็นคนที่ไม่เชื่อมั่นในตัวเองอย่างไม่น่าเชื่อทีเดียวทั้งยังเป็นคนที่ซื่อเอามากๆไม่มีเล่ห์เหลี่ยมซับซ้อนกับใครเขาเลยและมีความเป็นนักประนีประนอมสูงอีกด้วย